อืม
นะอันนี้คือกะปิท้องนา
อันนี้คือกะปิท้องนา
เป็นกะปิกุ้งอ่ะ
อืม
อันนี้ถือว่าเป็น GI อย่างหนึ่งของบ้านแหลมเลยนะมีที่นี่เดียวนะครับ
อ่า
แล้วก็กุ้งเนี่ยจะช้อนได้ตอนช่วงเนี้ยหน้าน้ำที่มันหลากไปแล้วก็จะมากิน
อืม อืม
ลงมือทำเลยไหม
ทำเลยแม่เวลาน้อย
ลงมือทำแล้วมา
ลงมือทำนะเราจะเอามะขามเปียกใส่ก่อน หนึ่งก้อน ตามด้วยเกลือ
โอเค
กะปิ
โอ้กะปิใส่เยอะอยู่เหมือนกันนะ
สมัยก่อนทุกบ้านจะเป็นอย่างนี้
อืม
ที่เรียกน้ำพริกไปนาเพราะว่าสมัยก่อนเราทำเสร็จแล้วปุ๊บใช่ไหมแล้วไปกินที่นา
อ๋อ
สมัยก่อนเราทำนาเป็นเดือนนะ3-4 เดือน
อ่า
เสร็จนะสมัยนี้มันมีเครื่องไงเร็ว
อืม
แม่จ๋าที่ต้องแม่ผมโขกนะครับ
ให้ผมโบก
ให้
ได้ครับแม่ขอบคุณครับแม่
เอาเลยครับ
มาเลยผมขออนุญาตโขกเองดีกว่านะ
โอเคผมขออนุญาตโขกเองนะครับคุณแม่มา
เอ้ยน้ำพริกเผาโบราณประมาณ100 กว่าปีน้ำพริกเผาสูตรนี้แม่ฉันจะไม่ใส่น้ำตาลเผาหัวหอมกระเทียมแล้วพริกย่างเอามาเป็นสูตรในตำนานละตั้งแต่ไรๆกลิ่นหอมอบอวนชวนให้รับประทานเอ้ากลิ่นหอมอบอวนชวนให้รับประทานก็เชิญชิมเถิดท่านน้ำพริกไปนาของแม่โสภานี่ไง
ชวนให้รับประทาน
แม่เอชา เอชา
เอชา
ชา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 หน่อยแน่
เราจะใส่เป็นซอสเก็บอย่างนี้อ่ะ
พวกนี้เนี่ยโบราณสมัยโบราณเนี่ยไอ้พวก ของกระเทียมเนี่ยเขาทำด้วยเตาถ่านนะ ย่างเยิ้งเลยเนี่ยเผาด้วยเตาถ่านหมดเลย
อ๋อ
แต่สมัยนี้อาจให้เร็วขึ้นใช้คั่วแม่นะคั่วกระทะ ขึ้นมาที
เรากินช้าช้าหน่อยเราก็ข้าว
อาจจะไม่ professional เท่าคุณแม่นะฮะแต่ว่า ผมก็
อันนี้ขึงอันนี้เรียกขึงนะขึง
แรงแรงแรง
ถ้าโขลกมันจะต้องอย่างนี้นะถ้าตำตรงๆถ้าตำตรงๆไอ้น้องให้โขลกโขลกให้ดูข้างๆก่อน
เดี๋ยวผมลองให้
ขึ้นมาที
คือ
อ่าผมให้
ตรง